วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ท่านคือครูผู้ให้ไม่หน่ายหนี สร้างคุณงามความดีทุกสถาน อุทิศตนเพื่อองค์กรมาเนิ่นนาน ครบถึงกาลงานเกษียณที่เพียรมา คุณความดีของท่านมิลืมเลือน เป็นเครื่องเตือนให้คิดคะนึงหา ขออำนาจพระรัตนตรัยคุ้มกายา ให้ชีวาสุขสันต์นิรันดร ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานเกษียณครูสุปราณี สุยะฟู นางสุปราณี สุยะฟู ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสันมะเค็ดสันขี้เหล็กหัวฝายพัฒนา เกิดวันที่ 24 พฤษภาคม พุทธศักราช 2506 ภูมิลำเนาเดิมจนถึงปัจจุบัน อยู่บ้านเลขที่ 43 หมู่ที่ 2 บ้านสันขี้เหล็ก ตำบลเวียงกาหลง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย บิดา นายก๋อง สุยะฟู มารดา นางเขียว สุยะฟู มีบุตรหนึ่งคน นายกัมปนาท สุนทรรัตนา ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนบ้านสันมะเค็ด จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนบ้านสันมะเค็ด จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนแม่เจดีย์วิทยาคม จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนดำรงราษฎร์สงเคราะห์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตรบัณฑิต การประถมศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จบการศึกษาระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวร ประวัติการทำงาน 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2527 บรรจุโรงเรียนบ้านห้วยมะน้ำ โรงเรียนบ้านนาดอย ตำบลแม่สวด อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน 31 มีนาคม พุทธศักราช 2532 โรงเรียนบ้านแม่ทะลุ ตำบลแม่ขะตวน อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2536 โรงเรียนบ้านแม่สวด ตำบลแม่สวด อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2539 โรงเรียนดอยเวียงผา บ้านปางปู่สิงห์ ตำบลเวียง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2545 โรงเรียนบ้านสันมะเค็ดสันขี้เหล็กหัวฝายพัฒนา ตำบลเวียงกาหลง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 39 ปี 4 เดือน 11 วัน คติประจำใจ อยู่กับปัจจุบัน ไม่มีเมื่อวานและวันพรุ่งนี้ ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัล100,000ครูดี ประจำปี 2558 รางวัลห้องเรียนคุณภาพระดับดีเยี่ยม ตามนโยบายและจุดเน้น CR2Q1 Model ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงราย เขต 2 ในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 และ 3 ได้รับรางวัลห้องเรียนคุณภาพระดับดีเยี่ยม ติดต่อกัน 2 ปีซ้อน คือปีพุทธศักราช 2564 และพุทธศักราช 2565
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอแม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกันเอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉันทุ เรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลาย เอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาก่อนจะผ่านคืนนี้ แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลา สักวันจะกลับมา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้ว ไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาพ้นค่ำคืนนิทรา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา แต่ใจไม่ร้างลา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลาย เอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาก่อนจะผ่านคืนนี้ แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลา สักวันจะกลับมา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้ว ไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา พ้นค่ำคืนนิทรา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน